ครับวันนี้จะแนะนำเป้น้ำ ครับยี่ห้อ INSTINCT ขนาด 10 ลิตรนะครับ เพื่อท่านที่ดูในออนไลน์หรือ สนใจจะสั่งซื้อมาใช้นะครับ INSTINCT 10 ลิตรคำว่า 10 ลิตรคือช่องต่างๆเมื่อรวมกันแล้วนะครับก็มีความจุอยู่ที่ 10 ลิตรนะครับไม่ได้หมายถึงจำนวนน้ำที่จะบรรจุนะครับ ด้านหลัง มี ตัวหนังสือ INSTINCT ชัดๆแบบนี้นะครับออกไปทางสีเขียวเหลืองหน่อยนะครับ ผมพามาดู ช่องต่างๆของ INSTINCT ว่ามีอะไร ครับแต่ก่อนอื่นจะไปดูที่ช่องที่เขามีมาให้กับกระเป๋าต่างๆให้ตอบคำถามแรกก่อนก็คือเวลาเลือกซื้อจะเลือกไซส์ยังไงนะครับ INSTINCT จะไม่ได้ระบุไซส์ไว้ที่ร้านให้เราซื้อนะครับ เพียงแต่ว่าตอนที่ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะมาปรับไซส์ที่ด้านข้างตัวนี้ครับที่มีเส้นตรงนี้ เราดึงเข้ามา ก็จะแคบเข้า ครับแล้วก็ล็อกที่ตรงนี้ ครับปรับไซส์จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเรื่องไซส์ซื้อมาแล้วก็มาปรับเข้ากับไซส์ตัวเองได้ผู้หญิงผู้ชายได้นะครับ INSTINCT 10 ลิตร ข้างหน้าจะมีตัวล็อกอยู่2ตัวแล้วเลื่อนขึ้นลงแบบนี้ครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ ครับแบบนี้นะครับกระเป๋าด้านหน้า1 2 3 4ใส่ขวดน้ำครับแล้วก็มีซิปอยู่ข้างบน ในซิปนี้จะมี นกหวีดให้มาด้วยนะครับ ที่กระเป๋าบนซ้าย แต่ฝั่งขวานี้ไม่มีนะครับฝั่งขวานี้เป็นโปร่งโล่งสำหรับรุ่น10 ลิตร ด้านล่างมี ช่องซิปที่สามารถที่จะใส่มือถือได้ตรงนี้นะครับ ใส่มือถือเข้ามาได้ตรงนี้ นี่เลยครับ มือถือตรงนี้ในแนวนี้นะครับ ไม่ได้ใส่แนวนี้สามารถที่จะตั้งเข้าไป เป็นช่องลึกๆขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ล็อกได้มีสองข้างครับสำหรับด้านหน้านะครับ ถนัดฝั่งนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ได้ ครับ เข้าไปเก็บเรียบร้อยในส่วนของมือถือนี่คือด้านหน้าครับสำหรับ INSTINCT 10 ลิตร พามาชมกันใกล้ๆแบบนี้ นะครับ INSTINCT 10 ลิตรนี่คือส่วนข้างหน้า ในส่วนของด้านหลังของเป้น้ำ INSTINCT รุ่น 10 ลิตรรุ่นนี้นะครับ ผมให้ดูโครงสร้างคร่าวๆล่างสุดจะมีช่องตัวนี้ครับแต่เราจะไม่มาใส่มือถือแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ปิดครับเป็นช่องที่ลึกลงมาฝั่งนี้ด้านข้าง ถ้าใส่ก็คงจะหล่นแต่ว่าเราจะใส่พวกเสื้อกันลม นะครับสามารถที่จะดึงตัวนี้รูดตัวนี้เพื่อ ให้แคบเข้าได้ หรือท่านจะมีตัวร้อยสายร้อยกับพวกนี้ก็ได้นะครับ ชั้นที่2ครับชั้นที่2ตัวนี้ ครับแล้วก็มีชั้นที่3อีกตัวนี้จะเป็นเฉียงๆหน่อยเป็นไม่หล่นครับเพราะว่าเป็นยางยืดครับแล้วก็มาถึงตรงกลางก็จะเป็น ที่เก็บของที่เรานานๆหยิบทีหนึ่งพวกไฟคาดหัวนะครับถ้าเก็บก็เก็บในนี้ได้เลยครับไม่หล่นเพราะว่ามีซิปครับ มีซิปเก็บอย่างดี ครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ ส่วนของสี เขียวๆตรงนี้ครับเป็นเหมือนกระเป๋าขึ้นมาเก็บเสื้อ เวลาเราจะล้วงมือก็ล้วงหยิบออกได้เลยนะครับแต่ไม่มีซิปนะครับ แต่จะล็อกที่ตรงนี้ดึงล็อก ใช้วิธีดึงล็อกครับ นี่คือฝั่งด้านหลังครับ ครับในส่วนของตัวที่จะเป็นถุงน้ำนะครับ จะใส่ตรงนี้ข้างในก็จะอยู่ชั้นในนะครับ ก็จะมีตัวล็อกให้ ล็อกถุงน้ำ มาให้ปกติเห็นไหมครับ นี่ครับ เรามาดู วัสดุที่ใช้ทำ จะเป็นวัสดุที่โปร่ง นะครับเป็นตาข่ายโปร่งแบบนี้ทำให้การระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะไม่ได้เรียบแต่ก็จะเป็นนูนๆรังผึ้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป้รุ่นนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในเรื่องวัสดุที่ใช้ทำ แล้วก็การออกแบบ ช่องก็เยอะนะครับมือถือได้เจลได้น้ำได้ อุปกรณ์ฉุกเฉิน GPS ต่างๆใส่ได้ นะครับการปรับไซส์ด้านข้างทั้งสองข้างได้ สายแบบนี้เยอะมาก ครับ การล้วงมือเข้าไปจับ จากข้างหลังดึงออกมาครับหรือกระเป๋าด้านหลังนี้ดึงออกมาก็ง่ายนะครับ ก็รีวิวมาให้ฟังสำหรับ Instinct ท่านที่สนใจก็ลองหามาใช้รุ่นนี้คือรุ่น10 ลิตรครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ